Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับ พี่อาร์มเองครับ และนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร ว่างๆเนี่ยเข้ามาทักทายกันได้นะครับเผื่ออยากบอกพี่อาร์มว่าวันนี้อยากฝึกทักษะศิลปะด้านไหนกัน แต่ว่าก่อนจะมาฝึกทักษะการวาดการระบายการพับการปั้นการแปะ ก่อนอื่นก็ต้องฝึกความคิดกันก่อน รู้ไหมอะไรเอ่ย รู้ไหมอะไรเอ่ย วันนี้บอกเลยครับว่าใครชื่นชอบเรื่องของสีต้องมาติดตามกันนะครับ น้องๆครับชอบสีอะไรกันบ้างครับ วันนี้เริ่มกันที่สีนี้เลย สีเหลืองถูกต้องแล้วครับ แต่พอเห็นสีเหลืองรูปร่างแปลกๆแบบนี้ทายกันถูกไหมครับว่ารูปนี้รู้ไหมอะไรเอ่ย กล้วย เปลือกกล้วยมีสีเหลืองด้วยนะครับ มากันที่รูปที่สองนี่ก็เริ่มที่สีเหลืองเหมือนกัน ลักษณะเป็นฝักๆแบบนี้อ๋อ รู้ไหมอะไรเอ่ย ข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดมีสีเหลืองน่ากินนะครับเนี่ยต่อกันที่รูปที่3นี่ก็เริ่มที่สีเหลืองเหมือนกัน โอ้ หลายๆคนบอกว่ามีตาเป็นพันๆตาเลยนะครับเนี่ยรู้ไหมอะไรเอ่ย นั่นก็คือสับปะรดและเนื้อสับปะรดก็มีสีเหลือง กล้วย ข้าวโพด สับปะรด น้องๆครับอย่าลืมไปคิดกันต่อนะครับว่าแล้วรอบตัวของเรามีผักผลไม้อะไรที่มีสีเหลืองอยู่อีกบ้างลองไปสังเกตกันดูนะครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลามาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่ากล่องนี้มีอะไรและสิ่งที่อยู่ในกล่องจะสามารถทำให้เรานั้นเก่งศิลปะขึ้นได้ยังไงถ้าพร้อมแล้วมาเปิดกล่องไปพร้อมกันเลย1 2 3ครับ พะพาม พะพามโอ้โห คราวนี้มาเป็นลักษณะของโหลแก้วสูงแล้วก็ใส่น้ำไว้ด้วยนะครับเอ๊ะ น้องๆคิดเหมือนพี่อาร์มไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นผ่านมาทางนี้ กับสิ่งที่เห็นผ่านมาใน โหลแก้วที่ถูกใส่น้ำเอาไว้มันดู แปลกๆใช่ไหมล่ะครับ เอ๊ะหรือถ้าจะดูให้ดีดูที่มือพี่อาร์มก็ได้นะครับถ้ามือพี่อาร์มผ่านเข้าไปอยู่ด้านหลังของโหลแก้ว เอ๋ มันเกิดอะไรขึ้นครับเล็กลงใหญ่ขึ้นหรือว่าเห็นอะไรที่มันแปลกๆกันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วถ้าไม่ใช่ มือของพี่อาร์มแล้วครับแต่เป็นดวงตาและสีหน้าของพี่อาร์มดูให้ดีนะครับดูตาพี่อาร์มนะมองตากันและกัน1 2หุย เห็นตาพี่อาร์มแต่ละข้างแตกต่างกันไหมครับโอ้โห มึนเหมือนกันนะครับเนี่ยหมายถึงว่าพี่อาร์มมองออกไปก็เห็นสิ่งแปลกๆน้องๆมองกลับมาก็เห็นภาพแปลกๆเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับสิ่งนี้เขาเรียกว่าเกิดการหักเหของแสงและเกิดเป็นภาพลวงขึ้นมาครับถ้าพร้อมแล้ววันนี้มาสนุกกับงานศิลปะกับพี่อาร์มกันครับนั่นก็คือการสร้างภาพลวงตา ซึ่งวันนี้นะครับพี่อาร์มจะระบายสีหรือว่าลากเส้นต่างๆลงในกระดาษทั้งหมด2ภาพด้วยกันเพื่อจะมาดูความแตกต่างของภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรานำภาพที่วาดและระบายเนี่ยลงไปผ่านส่วนของตัวโหลที่ใส่น้ำเอาไว้นะครับพอเวลาเคลื่อนผ่านแล้วเนี่ยภาพจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเลยครับวันนี้พี่อาร์มก็จะลองใช้เป็นเส้นโค้งวาดเป็นภาพต่างๆกันดูนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่อาร์มใช้สีฟ้าในการลากเส้นครับซึ่งน้องๆก็สามารถที่จะช่วยพี่อาร์มได้ในการระบายสีนะครับ คราวนี้พี่อาร์มวาดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูครับ แล้วก็ระบายสี คราวนี้ลองวาดเป็นวงกลมบ้างนะครับ จากนั้นลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ แล้วก็สีส้มซะหน่อยครับ แล้วก็สีดำซะหน่อยนะครับ เอาละครับภาพแรกเสร็จเรียบร้อยเป็นภาพแบบฟรีฟอร์มนะครับคือรูปทรงตามใจฉัน <laughs> มากันที่ภาพต่อมากันครับภาพต่อมานะครับคราวนี้พี่อาร์มจะลากเส้นเฉียงเพื่อจะให้เห็นภาพที่มันชัดขึ้นเวลาที่ผ่านไปในโหลแก้วนะครับ จากนั้นก็ลากอีกเส้นหนึ่งครับ จากนั้นเป็นสีส้มครับ แล้วก็สีเขียวครับ แล้วก็สีชมพูครับ และปิดท้ายกันด้วยสีดำครับแต่ว่าคราวนี้พี่อาร์มจะลองใส่ลวดลายที่มันแปลกตาซะหน่อยดีไหมครับโดยการลากเส้นไปมาแบบนี้ลากเส้น อยากไปอยากมานะครับ หรือจะเป็นเส้นตรง ได้เวลามาดูกันแล้วล่ะครับคราวนี้ลองมองมาที่โหลแก้วของเรานะครับ เห็นไหมครับ ว้าว เจ้าคลื่นของเราครับเสมือนกับว่า มันมีชีวิตเลยขยับขึ้นไปมา อ้าวมาที่ภาพที่2กันครับมาดูกันครับดูเลยว้าวเห็นไหมเลยครับจากเส้นเอียงเอียงทะแยงกลายมาเป็นเหมือนกับเส้นกำลังนอนอยู่เลยครับโอ้โห นี่ดูไปแล้วนี่ก็เหมือนเวลาที่เราผ่านไปตามร้านตัดผมที่มีไอ้เจ้า สัญลักษณ์ร้านตัดผมหมุนไปหมุนมาเหมือนกันนะครับเนี่ยอ้าวแม่ใครอยากสนุกแบบนี้กันแล้วก็ไปลองทำกันดูนะครับง่ายๆเลยครับหาโหลใส่น้ำเอาไว้แบบนี้จากนั้นที่เหลือก็มาลองสร้างสรรค์ลวดลายต่างๆลงไปแบบนี้แล้วขยับผ่านโหลแก้วจินตนาการกันดูนะครับว่าสิ่งที่เราคิดจะตรงกับสิ่งที่ออกมาหรือเปล่า สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทางช่อง ALTV ช่อง 4 TV เรียนสนุก วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย